ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแดดร้อนๆนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงจะครึ่งนะครับ มาหาตามตัวผึ้งกันนะครับ ตอนนี้ ผึ้งตอม ตอมดอกลำไยนะครับเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจะมาตามตัวว่า รังจะอยู่ไกลไหม แล้วก็รังจะใหญ่ไหมนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับแม่ผึ้ง นะครับ นี่ผึ้ง เยอะมากเลยนะครับแต่ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายถ่ายก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่เยอะมากครับแม่ผึ้งเยอะมาก เดี๋ยวดูกันครับว่า รังจะอยู่ไกลไหมเดี๋ยวดูทิศทาง ครับพอจะเห็นทิศทางนะครับมัน บินไปทางนู้นนะครับบินเลียดไปนู่นนะครับแล้วมันหักโค้งมานู่นผมคิดว่าน่าจะอยู่บนเขานี้นะครับ น่าจะอยู่บนเขา นะครับเดี๋ยวตามไปนะครับ ดูที่ว่ารังจะใหญ่ไหม โอ้เดินตามแม่ผึ้งจนเหนื่อยนะครับเดินมาแล้วมาเจอมิ้มอยู่รังหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับรังมิ้ม นะครับรังมิ้มนะ รังสวยครับ นะครับเดี๋ยวเขาตัดเลย นะครับรังมิ้มนะครับ รังเล็กแต่ หัวน้ำเต็มนะครับ หัวน้ำเต็มเปี้ยเลย นะครับเดี๋ยวตัดกันนะครับ นะครับตัดออกมาแล้วนะครับดูรังมิ้มนะครับหัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเหมือนกันนะครับ ถึงรังจะเล็กก็โอเคนะครับสวย มาเจออีกแล้วครับรังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะครับ รังค่อนข้างใหญ่อยู่ ครับรัง มิ้มนะครับ ครับ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นะครับเดี๋ยว จุดธูปลงควนแล้วครับ ครับรังใหญ่หัวน้ำหวานใหญ่เลยนะครับ รังใหญ่หัวน้ำหวานใหญ่ครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดเลยนะครับ เห็นอีกรังหนึ่งแล้วครับพี่น้อง รังก็ สวยอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูรังครับ รังมิ้มนะครับ โอเคครับลมควันครับเดี๋ยวดูตอนตัดออกมาเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องว่าจะให้ดูตอนตัดออกมานะครับเห็นหัวน้ำแล้วอดถ่ายให้ดูไม่ไหวนะครับ นะครับหัวน้ำสวยเลยนะครับรังก็สวยนะครับ โอเคครับตัดเลยนะครับ นี่นะครับตัดออกมาแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ หัวน้ำฉ่ำๆเลยนะครับรังโอเคเลยนะครับรังอ่อนสวย โอเคครับเดี๋ยวดูรังต่อไปครับว่าจะมีอีกหรือเปล่า ครับมาสรุป ยอดกันนะครับ สรุปยอดในรถเลยพอดีฝนมา <laughs> แล้วครับเดี๋ยวสรุปยอดกันว่าอะไรกี่รัง นี่ครับได้ทั้งหมดสามลังนะครับสามลังเล็กๆนะครับ ลังนี้ใหญ่หน่อยหัวน้ำ ก็ หัวน้ำก็ดีดีอยู่นะครับ พอดีมีมีลูกค้ามาเอาแล้วนะครับสามลังนี้ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขามาเอานะครับ เขาสั่งไว้เขาโทรมาสั่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเขา ตามมาเอานะครับ ครับก็ได้สามลังนะครับวันนี้ พอดีฝนมานะครับมืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับนะครับ เลยต้องมาสรุปยอด ในรถกัน ตามหา ผึ้งหลวงไม่เจอนะครับน่าจะอยู่บนบนเขานะครับ พอดีมาคนเดียวก็เลยไม่กล้าขึ้นไปเท่าไหร่ เลยลงมาหามิ้มอยู่ที่ตีนเขานะครับ ได้มาสามลัง ที่เห็นนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอพอแค่นี้นะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับทางช่อง Facebook นะครับ โรจน์พาลุยหาอยู่หากินนะครับชื่อช่องนะครับ ยังไงก็ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ